อืม
อืม
อืมพูดสิ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Frame นะครับ เย้ หลังจากที่พวกเราห่างหายกันไปนานนะครับ เช้าเจ็ดแปดเก้า หลายๆคนก็น่าจะอยากดู แล้วก็คิดถึงพวกเรามากๆ จริงๆแบบแค่ช่วงนี้ทุกๆคนแบบยุ่งกันเฉยๆ ก็เลยไม่ค่อยได้อัด vlog
สุด
ก็ตอนนี้นะครับ เฟรมกำลังจะระบายสีรูปภาพนะครับ เพราะว่าเฟรมจะต้องทำพอร์ตเข้าเอกนะครับ ตอนนี้เฟรมมสามแล้ว เอ้ยไม่ใช่ เฟรมจะขึ้นมสี่แล้ว โตปะครับก็เอกเอกที่เฟรมจะเข้าก็คือ เอกภาพยนตร์ดิจิตอล แล้วก็ตอนนี้เฟรมกำลังปั่นพอร์ตอยู่ วันนี้วันที่สามสิบสิงหาคมแล้ว แล้วก็เฟรมจะต้องส่งพอร์ตวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ อีกกี่วันวะพี่
ๆได้อยู่
อีกกี่วัน อีกกี่วัน ประมาณแปดวันนะครับ
อาทิตย์หนึ่งอะ
ก็ไม่ถึง เออ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่เฟรมยังทำพอร์ตไม่เสร็จเลย แล้วพอร์ตอะ เฟรม เฟรมจะต้องวาดรูปใช่ปะทั้งหมดหกงาน
อืม
แล้วก็ต้องถ่ายภาพอีกประมาณ สามถึงหกงานเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็เฟรมก็จะต้องเขียนบรรยายภาพยนตร์สองเรื่อง
อืม
แต่ตอนนี้คือเฟรมยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าเฟรมไม่ยุ่ง แล้วก็ช่วงนี้ทุกคนซ้อม Special Stage กันนะครับ แล้วก็เฟรมก็ติดติดเรื่องทำพอร์ตด้วย ก็เลย
โม
จริงก็เนี่ยเฟรมก็ทำอยู่ ก็เลยไม่ค่อยที่จะว่าง ทุกคนก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้ดู vlog พวกเรากันนะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้นะครับเฟรมจะมาระบายสีให้ทุกคนดู ตอนนี้เฟรมกำลังวาดรูปเซนอีสือนะครับ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูร อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ มันยังไม่เสร็จ แต่มันสวยแน่เอาวะต่อไปนะครับเฟรมจะลงสีที่ตานะครับกับเสื้อที่เฟรมเว้นไว้ จริงๆเฟรมเป็นคนชอบวาดรูปนะ แต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดสีน้ำเท่าไหร่ แบบว่าเป็นคนที่ชอบวาดรูปที่แบบไม่ชอบระบายสีอะ ผมระบายสีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
Two thousand years later.
มาครับทุกคนแล้วก็ <coughs> โอ้โหเสียง <coughs> ก็เมื่อกี้นะครับเฟรมไปเรียนร้องเพลงทั้งๆที่เจ็บคอดีแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็
เรียนร้องเพลงอะไรไม่เห็นมีครูมาเลย
เรียนร้องเพลงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าจะวาดตาแต่ก็วาดไม่ทันเพราะว่าต้องเรียนร้องเพลงก่อนก็เลยมาวาดแต่ตอนนี้เฟรม เฟรมวาดตาเสร็จแล้วเฮ้ยเบาๆพี่
ไม่เห็นมีครูสักคนเลยเฟรม
เฟรมวาดพา
เฮ้ยไหนตา
เฟรมวาดอันนี้นะครับลูกตาเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้เสร็จทุกอย่างแล้ว แต่คือ
ไม่เชื่อ
เงาตรงนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวล
แปลกมากเลย
แต่มันแปลกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใช่แปลก
เดี๋ยวผมใช้สีไม้ช่วยเอา แล้วก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะตัดเส้น ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการวาดรูป
เออทุกคนครับใครที่ดูดูว่าผมไม่เสร็จอะมาดูอันนี้ว่าของจบเป็นอันนี้เพราะผมไม่ได้ถ่ายต่อเพราะเฟรมทำช้าแค่นั้นแหละ
ไม่ พี่ไทยก็แค่ตัดออกกันแค่นั้นแหละ
ไม่เอาอ่ะมันไม่งั้นมันเวลาไม่พอ
นะวันนี้พี่เจจะมาร้องเพลงพี่เจ พี่เจจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับ ไหนลองดิ
ตัดเส้นดิ
เออใจเย็น
เซนิสึอินิสึเอ้ยเซนิสึทำไมทำไม
อะไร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 
ไม่ทำไมคอสีฟ้ามันเสื้อสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
มันเสื้อสีขาวอะ
เสื้อสีเหลือง
เสื้อสีขาวไม่ อันนี้มันเป็นตอนที่อยู่ในค่ายฝึก
อ๋อ แล้วมันไม่วาดเสื้อเหรอวะ
ไม่ก็ก็ผม reference ที่ผมเลือกมามันเป็นชุดสีขาว ใช่ไหมพี่เจ มานะครับ เราจะมาตัดเส้นกันนะ อันนี้ร้องหรืออะไร ทำไมเบาจัง
เธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รัก
ทำให้ใจของเธอสั่น พี่เจเล่นผิด พี่ไทยเดี๋ยวมันเลอะ
เฟรมตัวนี้พี่ชอบมากนะว่าดีๆนะเฟรม
ก็สวยอยู่ดิ
ไอตัวนี้แฟนเนสโกะปะ
ไม่ใช่ ยังไม่ได้เป็นแฟน
นี่ครับทุกคนทุกคนดูนี่
อันนี้เฟรมวาดเอง
อันนี้อันนี้ใครยงเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้พี่เนี่ยแหละ หัวย่อยๆ
เฮ้ยพี่หล่ออย่างนี้เลยเหรอดี
โอ้แสดงว่าเฟรมวาดสวยอะดิ
ๆไม่สวย
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้ คิ้วหนึ่งข้างแล้วนะครับ ทำไมขอบตามัน ดำจังวะ ทำไมขอบตามันดำจัง เฮ้ย ทำไมเป็นอุ้ย
เรียบร้อยจบ
ไม่พี่มัน พี่ของเขาก็เข้มอะแต่ดูเหมือนไม่ค่อยเข้มเท่าเฟรมเท่าไหร่
ทำไมคิ้วขนตาเข้มขนาดนั้นนะ
เอ้ยไม่ต้องรู้หรอก
ขอบตาเข้ม
ไม่ต้องรู้หรอก เนาะทุกคน โอ้ยผมมีปากกาตัดแล้วมันหัวใหญ่อ่ะ ทำไงดีอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
ทำใจ
อันนี้ต้องส่งพอร์ตอะ ไม่แต่มันได้อยู่เว้ยพี่
เทเห็นปะ
เฮ้ย ทำไมมันเลอะอะ
ไม่รู้แล้ว
ใครทำอ่ะ
ไม่รู้แกเหรอ
ทำไมมันเลอะ
น้ำมูกเปล่า
ไม่ใช่มันสีดำ
เรียบร้อยงานจบ
เอ้า
จบแค่นี้ งานพัง
ไม่พังไม่ได้ไม่มีขี้เกียจทำใหม่
อ้าวมันเป็น feel feel ไงเป็นเงา
นึกว่าน้ำมูก
เราจะเล่นเพลงบรรเลงในการวาดรูป
Two thousand years later.
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ พี่ไทยทำของผมเลยหรือเปล่า
ไม่รู้
ดู
ว้านพี่ไม่ได้ยุ่งกับของเฟรมเลย เฟรมไปดูวิดีโอไปว่าพี่ทำของเฟรมตอนไหน
เออ
อุ้ยทำไมเลอะเยอะจังวะ
เอ้า
เฟรมอยากแก้ปัญหาปะ ก็เอาสีน้ำเงินเนื้อก็ไประบายใหม่สิ
ไม่รู้แต่มันก็จะไม่สวยเหมือนเดิมแล้วไง
ไม่แต่พี่ไม่ได้ทำแน่นอนเพราะพี่ไม่ได้ไปแตะเลยพี่ว่าคนข้างๆเฟรมทำ คนที่ถือกีตาร์อยู่อะ
อ้าวสรุปพี่ทำจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ ก็พี่ทำพี่ไม่ทำแค่นั้นหรอก
เฮ้ย
เอ้า
ยังมี
สักดิสักดิเพิ่มรอยสัก
ในเราได้แค่เจอ
พี่มันมันจะทุเรศอะดิ
เอามาน้องมามาเต้นพัทยากับพี่ได้ไหม
ไม่ตอนนี้
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะไปขึ้นรถไฟรถไฟไหลไฟไหลไฟไหลไฟ
นี่ไง นี่ไง
นี่เคยฟัง
รีมิก
ร้องไงนะเพลงรีมิกอะอ๋อเธอจะชอบเพื่อนพี่เธอชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่เจ้าชู้เดี๋ยวมันต้องไม่ดีกว่าคนคุย
ชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้ ไม่ดีหรอก
คนคุยเป็นมีเป็นร้อยเดี๋ยวมันบอกบอกเดี๋ยวก็รักคุณจะเชื่อกันก่อนก่อนรีมิก
พี่มิกเลย
แต่จะชอบเพื่อนพี่ไม่ชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้เหมือนกันว่าก็ดีหรอกเฮ้ย อยู่กัน
พี่ยูสวัสดีครับ
ยูมาเข้า vlog มา
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เพราะว่าพี่ก็อาศัย vlog เฟรมละ
จริงเหรอ เอาแล้วทำไงอ่ะ คือส่งรวมกัน
ก็นี่ไง นี่เป็นคลิปเดียวเลย
อ่ะอันนี้นะครับทุกคนตอนนี้เรานะครับ เรามีแขกรับเชิญเพิ่มนะครับ ก็คือพี่วัตนายูนะครับ เย่
เฮ้ย เสียงเฟรมเป็นไรอ่ะ เสียงเฟรมแตกหนุ่ม
เฟรม ไม่เฟรมไม่สบายเฟรมยังไม่แตกหนุ่มเอ้ยหรือว่าแตกแล้ว
เดี๋ยวเราต้องให้ขอทุกคนในห้องนี้ไม่เข้า vlog ผมด้วย
นี่นะครับทุกคนเสร็จแล้ว เย
เฮ้ยทุกคน
้
เสร็จแล้วเหรอ vlog เฟรมเสร็จยังอ่ะ
ว่าเฟรมยังไม่เสร็จ อุ้ยแต่มันได้จริง ๆ ใช่ไหมอะ
ได้
ได้อยู่
คือมันเลอะเพราะอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนพี่ไทยทำ
ก็ไป เออ
พี่ไม่ได้ทำไปดูสิว่าไม่ได้มีพี่ในเฟรมเลย
ไม่แล้วคือถ้าสมมติเฟรมทายทับอีกรอบมันจะไม่สวยแล้วใช่ไหมพี่
ไม่สวยยังก็ไม่สวยแล้วตอนนี้ก็ไม่สวยอ่ะ
คืออะไรอ่ะมันไม่เห็นเป็นไรเลย
มันมีรอยอ่ะ
มันไม่สวยมันไม่สวยไม่สวยได้ไง
ลองใช้ liquid ดู
ให้เจลิควิด
เราใช้ยังลบดู
เฟรมเฟรมนะทำไมทำไมเซนสื่อขี้มูกไหลอะเนี่ยทำไมมา
เซ็นเซ็นหนังสือเหรอ
ก็พี่ทำพัง
เซ็นหนังสือ
พี่ไม่ได้ทำอะไรมาเลย
แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน อันนี้คือผลงานศิลปะที่เฟรม
คือถ้าเกิดถ้าเกิดมันเละไปแล้วอะแนะนำให้วาดขี้มูกไปเลยเว้ยแบบขี้มูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
ศิลปะ เฮ้ย
ไม่มันยัง
แก้ไขสถานการณ์
มันไม่ได้เละขนาดนั้น
แค่เพียงให้เธอแค่อยาก
และนี่นะครับคือ ไม่ ศิลปะเราต้องมองไกลๆ พี่เจสวยไหมมองไกลๆอ่ะ
สวยมาก
อุ้ยสวยมากมองไกลๆสวยมาก
ธรรมดาครับ
พอมองโอ้ยไม่ใช่พี่ยู
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยทำไมมันวุ่นวายไปหมดเลย
บ๊ายบาย
พอพอมองใกล้ๆปุ๊บ สวย พี่เจพูดมาว่าสวยไหม
สวยสวยสวย
ไม่ชมจากใจชมจากใจสวยไหมเอาดีๆ
สวยมาก
โอ้ย ทุกคนตอนนี้คือเฟรมทำให้มันเละขึ้นอ่ะ คือเฟรมกำลังกะจะลบรอย ที่มันมีหมึกเลอะ แต่มันเลอะ
อ่านอ่านวอลเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ก็มันก็ใกล้แล้วพี่มันก็ใกล้แล้ว
ไม่เอาแล้วเอาเลยเลย
อืม
อุ้ยเฟรมเราได้ไปงาน TikTok Award เลย
ใครบ้าง
ตาโปเจมินเฟรมจีซัน
โอ๊ย รอมันแห้งก่อนแล้วกัน
มองจูนมาคือกุ้งมัง
พี่ผมว่าผมต้องส่งอย่างนี้แหละ มันทำอะไรไม่ได้ละ
Everywhere you go with the beatbox.
ทุกคนเฟรมวาดเสร็จแล้วถึงมันจะไม่ค่อยสวย แต่เฟรมพยายามมากๆเลยนะ แล้วก็มันก็คือตอนนี้นะครับ มันก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ การดึงสกอตเทปที่เฟรมแปะไว้ออก เฟรมชอบขั้นตอนนี้มาก ถ้ามันถ้ามันถ้ากระดาษมันไม่ขาดอะนะ เฟรมจะดึงแล้วนะ เย้ แกะกระดาษออกเสร็จแล้วครับ อันนี้นะครับคือผลงานของพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ได้แค่นี้ก็สวยแล้วแหละ ไปนอนดีกว่า จ๊ะเอ๋สวัสดีครับทุกคน พี่อรัน ก็ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้มาวาดรูปแล้ว <laughs> แล้วก็อยู่ดีๆเราก็โผล่มาที่เออมีเพิ่มวันนี้เพิ่ม วันนี้เราก็อยู่ดีๆมากินราเมนกันนะครับ ก็คือเป็นราเมนข้อสอบ แล้วก็เฟรมไม่เคยมาก่อนเลย แล้วก็
เอ้ย
พี่อรันกับพี่เจก็พามากินนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่อรันกับพี่เจกำลังสอนอยู่ว่าเฟรมต้องทำอะไรบ้าง โอเค
เสาสาม
กินข้าวกัน
ชอบความ
หมูไม่ติดมัน ต้นหอม
เราจะสั่งอะไรเราต้องเรียกเขายังไง
ต้นหอมเขียว
กดปุ่มครับ
ต้นหอมเขียวเป็นยังไงอะครับ ต้นหอมเขียวเป็นไง
ดูดิเจมไม่มีปุ่มส่งข้อสอบ
อ่าทำยังไงครับ
ได้เดี๋ยวพี่เรียกเขาให้ผมแต้มแล้วก็
อู้ อุ้ยเสียงดังจังอันนี้ก็คือจะได้เป็นอันนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่
หรือว่าจะต้องสั่งอันนี้ด้วย
ไม่ต้องสั่ง
ก็แล้วแต่ก็ยื่นสองอันก็ได้
ให้ให้กดโดนมั้งอะ
เฟรมจะส่งข้อสอบแล้วนะครับเฟรมจะต้องกดปุ่มนี้ ทำไมมันไม่มีเสียงอะ อ้าวทำไมของเฟรมไม่มีเสียง อ๋อ
เฮ้ย
กดโดนแล้ว เฮ้ย นี่ครับ
น้ำมีหนึ่งที่นะครับ
ครับผมอ๋อน้ำ
น้ำอยู่ข้างหลัง
โอเค
ไป
เอ้า ผมยังไม่ได้สั่งน้ำเลยเหรอ เอาเขาไปแล้วอ่ะ พี่เจไม่บอกก่อน ทุกคนน่าจะคิดถึงเฟรม <coughs> ช่วงนี้เฟรมไม่ค่อยได้แบบลงทางแบบ โซเชียลเลยรวมถึงเคชับคือเคชับเฟรมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า เฟรมลืมรหัสแล้วก็ไม่ได้ <laughs> อันนี้ลืมรหัสแบบลืมรหัสของจริงอ่ะแบบจำไม่ได้แล้วแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปสมัครแล้วก็หาอะไรมาเล่นกับทุกคนแน่นอน ช่วงนี้ก็อาจจะหายไปหน่อยนะครับ
ไปเสร็จตอนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยถ่ายแทบไม่ทัน <laughs> นี่ของเฟรมมาแล้ว โอ้พี่เจกินไม่รอเลย พี่นันก็กินแล้ว <coughs> เฟรมกินมากเลยล่ะ
ครับผมวันนี้เฟรมก็กินอิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าเฟรมก็กินไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันทั้งเผ็ดแล้วก็ร้อนนะครับ เฟรมก็เลยกินไม่หมดครับ
แต่เราเราช่วยเราอันนี้เราช่วยไม่ได้เพราะเผ็ด
ขอบคุณพี่เจ เอาพี่เราไม่กินเผ็ดเหรอ อ้าว งั้นก็เหลือพี่เจแล้วแหละ งั้นพี่เจกินให้เฟรมหน่อยได้ไหม
หน้าพี่อ้วนแล้วลูก
พี่เจกินให้เฟรมหน่อยได้ไหม
โอ้ยได้กลับมา
กินให้หน่อยเสียดาย ได้ไหม ไม่เป็นไรเฟรมจะ break limit ตัวเองนี่
อ่า
อ่ะตั้งเลย
คอนเทนต์
ตั้ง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 
ตั้ง หมดละอ่ะ
เออนั่นแหละ
มันก็เยอะอยู่นะ
สองคำก็ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ลืมนะเรามีของหวานหลังจากนี้ด้วย
สองกระเพาะคนเรามีสองกระเพาะพี่อะไรเขาได้บอกเราว่า
ก็พอของคาวและของหวาน
ใช่
ใช่แบบบางทีอะผมกินกินข้าวแล้วใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่ามันอิ่มแล้วแต่ก็กินของหวานได้ต่อ แต่คือไม่กินข้าวแล้วไง คือแบบคนเรามันมีสองกระเพาะก็คือของหวานกับของคาวนะซึ่งตอนนี้ของคาวเป็นเต็มแล้วแต่ไม่เป็นไรเพนจะแบ่งส่วนของหวานไปให้ของคาวนะ
ของควาวเหรอ
ของคาว
ของควาว โยโย่ของควาว
ควาวไปเลยไม่เอาละครับนักกินจุ ไม่ครับคำสุดท้ายครับ
มันก็ไม่ได้น้อยนะ
น้อย
ก็เยอะอยู่
คำสุดท้ายครับเขาจะพิชิตรางวัล นักกินจุเจ็ดแปดเก้า
ของอะไร
เราจะอยู่ ไม่เดี๋ยวเราไปกินของหวานกันต่อครับ
Let's go ทุกคนเฟรมลืมถ่าย vlog ทำไมทุกคนไม่ยอมเตือนเฟรม ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านแล้วนะ
ร้านสักอย่าง ร้านขนม
ร้านขนม ร้านร้านหนึ่งนะครับ แล้วเราได้สั่ง toast กับ บิงซูที่หมดไปแล้วแล้วก็ลืมถ่ายแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรพี่เจ
อะไรสักอย่าง
ไอช็อกโคลิ
สมมติ
นมปั่น
โก้เอ้ยไม่ใช่โคลิโก้คุกกี้
อะไรสักอย่าง
แอน
เครื่องปั่นเครื่องปั่น
คุกกี้เครื่องปั่นนมปั่น
เครื่องปั่นคุกกี้ปั่น คุกกี้นมปั่นนะครับใส่เอแคลร์หรอ
สปอนเข้าได้ครับ
<laughs> พี่เจก็คือขายของอย่างเดียว ก็ เฟรมเพิ่งกินไปไม่กี่คำเอง
มันมันติดมากอ่ะ
เอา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  สวัสดีครับทุกคน ก็เตรียมตอนนี้นะครับ ประมาณ เกือบจะแปดโมงแล้วนะครับตอนนี้เฟรมกำลังจะไปโรงเรียนแล้วแล้วก็วันนี้นะครับมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เฟรมจะไปสอบเข้าเอก เย้จะขึ้นม.ปลายแล้ว ก็จริงๆตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะครับครับ เมื่อคืนอ่านหนังสือถึงดึกเลย ผมย้ำได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ไปโรงเรียนกันเลยครับ พี่คอปเปอร์เดี๋ยวไปรอบพี่ขุนครับ
โอไปไปกับพี่คุณใช่ปะ
ครับผม ผมจะบอกว่าการเตรียมตัวเข้าม สี่ ครั้งนี้เป็นการเตรียมตัวที่แบบโคตรไวเลย ไวมากๆไวมากๆ ครับผมก็ตอนนี้นะครับเฟรมถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็ตอนนี้ เราเรียนคาบที่เท่าไหร่แล้ว สาม เรียนคาบที่สามแล้วนะครับ เฟรมสอบหลังเลิกเรียนนะครับวันนี้เลิกเรียนประมาณสองโมงเราเฟรมเฟรมต้องไปลงทะเบียนสองสองโมงครึ่งโอเคกำลังไปเรียนครับไปไปไปเพื่อนตามละไป อ้าวไม่ได้เรียนด้วยเหรอ ไม่เป็นไรก็เรียนด้วยกันได้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมจะไปเรียนคาบต่อไปแล้ว โอเคนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เฟรมพาทัวร์นะครับวันนี้ครับเฟรมจะพามาทัวร์โรงเรียนนะ
ให้เธอ ว้าว
ก็ นี่นะครับมุมนี้นะครับทางโรงเรียนของเราก็จะมี ตู้กดน้ำนะครับ และมุมนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปสอบเอกแบบว่าให้เห็นเรื่องการเตรียมตัว
เออเฟรมพ่อเอกเลย
ให้เห็นเรื่องการเตรียมตัวเข้าม สี่ นะครับเอกที่เฟรมเข้าก็คือ
เอกอะไร
ภาพยนตร์ดิจิตอลเอ้ย
เออ
digital film นะครับ
เด็กฟิล์มเวอร์
เด็กฟิล์ม ก็คือ เป็นการเตรียมตัวที่ไวมากผมเพิ่งทำพอร์ตเสร็จเมื่อวานแล้วก็มาสอบวันนี้เลยนะ
Two thousand years later.
จะเห็นหรือยังจะเห็นหรือยัง
นี่พอร์ตน้องเฟรมนะครับ
เอาเก้าอี้มานั่งมาพี่ ครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ เจ็ดแปดเก้าเย้ อยู่กับพี่เล็กนะ
เจ็ดแปดเก้าโฮม yeah
พี่เล็กไม่ได้ถ่าย vlog นานแค่ไหนแล้ว
นานมากๆเอาจริงคือถ่ายแต่ว่าไม่ได้ตัดอ่ะ คือแบบถ่ายเก็บไว้เรื่อยๆอ่ะแต่ไม่ไม่เคยแบบ
จริงๆ vlog vlog เนี้ยที่พี่เล็กอัดอยู่อ่ะคือเฟรมถ่ายตั้งแต่สามสิบสิงหาสม
ตัด เลย สามสิบสิงหา
สมัย The Time Capsule อ่ะ
โอ้โห
แต่ก็ตอนนี้นะครับเฟรมจะมารีวิวพอร์ตเฟรมนะครับ
ใช่ครับ
เอกที่เฟรมเข้าก็คือ
Digital Film
ใช่
yeah
เรียกว่าสี พี่เล็กก็อยู่นี่บ้านในมหาลัยอ่ะอยู่เอก
เอกแสดงครับก็ฟิล์มนี่แหละ
เอกแสดง ก็ที่ฟิลทำหนังเหมือนกัน
ใช่ใช่
นี่นะครับพอร์ตเฟรม อันเนี้ยเฟรมทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็เฟรมเป็นคนออกแบบเองแล้วก็เลือกรูปแล้วก็ เอาผลงานมาใส่อะไรต่างๆแล้วก็ไปให้ร้านปริ้นเอา
เก่งมาก
แต่
ไหนดูซิ
รู้ป่ะพี่เล็กว่าพอร์ตอะเฟรมอะเพิ่งไปเพิ่งไปปริ้นปริ้นตอนเช้าอะวันที่สอบ แล้วแล้วแล้วแบบเราก็เพิ่งได้ตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเออแล้วให้เขามาส่งใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็ตอนสามโมงครึ่งก็คือเข้าสอบเลยก็คือเกือบไม่ทัน
หรอ แล้วถ้าไม่ทันทำไงอะ
ถ้าไม่ทันก็ไม่รู้ก็ไม่มีพอร์ตไงก็เขาเขาก็ไม่ได้ดู
เย
ก็หน้าแรกเฟรมก็จะใส่พวกประวัติส่วนตัว
้ อ่าตัวถึงตัว
และอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผลงานของพวกเราเจ็ดแปดเก้า
เย้
มีพี่เล็กปะ นี่ไงพี่เล็ก
ตัวจิ๋วเลย
พี่เล็กอยู่ในนี้ แล้วก็นี่ผลงานถ่ายรูปของเฟรมนะครับ ทั้งหมดเลย
เก่งมากมีพี่ปะเนี่ย
ไม่มีก็พี่เล็กไม่ได้มาให้เฟรมถ่าย มีในรูปนี้นะครับ เอ้ยในในนี้ก็จะมีพี่ออโต้ มีพี่ฮาร์ด แล้วก็มีพี่จังด้วยนี่ แล้วก็มี
เอาต้นรักมากเลยดูดิ
ใช่ อันนี้เฟรมถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ ตอนแรก แบบเห็นพี่โต้นอนอยู่แล้วก็เดินเข้าไปแชะเลยทีเดียว แล้วก็ได้รูปมาแบบไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยดี
อันนี้เฟรมไปถ่าย ที่ อนุสาวรีย์มั้งครับ น่าจะ อันนี้เดมอน ก็จริงๆเฟรมอะไม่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 ได้ถ่ายรูปเก่งมาก แต่แบบว่าอยากเข้าเอกฟิล์มเพราะว่า อยากเรียนเรื่องเกี่ยวกับมุมกล้องการแสดงการผลิตหนังอะไรพวกนี้
ดีดีดี
ครับผม ก็เลยก็เลยฝึกถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นถ่ายรูปพวกตึกแล้วก็รถแล้วก็อาหารนะครับ
สวยนะ
อันนี้รถน้าเฟรมเอง ปิดทะเบียนก่อน แล้วก็จะมีอาหาร
ปิดทันไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป <laughs> ไปใส่รูปเอา
<laughs>
แล้วก็จะมีผลงานวาดรูปนะครับ จริงๆเฟรมก็ไม่ได้วาดรูปเก่งอะไรขนาดนั้น แค่แค่คิดว่าก็ยังพอวาดรูปได้
ก็ว่าสวยกว่าพี่อะ
มา <laughs> แล้วนี่ก็มีผลงาน
วิน่ารักอ่ะ นี่คือเฟรมวาดเองหมดเลยเหรอ
ใช่เฟรมวาดเองหมดเลย อันนี้แหละ อันนี้ตอนที่วาดวาดในคลิปนี้แหละ ตอนที่อยู่ The Time Capsule ตอนนั้นวุ่นวายมาก แล้วก็นี่นะครับ ผลงานที่เฟรมตัดคลิปก็คือ vlog ของเจ็ดแปดเก้า ก็เรียกว่า ต้องขอบคุณเจ็ดแปดเก้าเลยที่เขาให้เราส่ง vlog เนาะเพราะว่าพอพอพอแบบได้ได้ลองตัดคลิปเองก็แบบเฟรมก็มีมีผลงานเก็บไปในใส่พอร์ตเพื่อที่จะเข้าม
เออ
สี่นะครับ แล้วก็
จริง
แล้วก็ใช้ได้เนี่ย
เป็นนักตัดต่อไปเลย
ก็ดี ใช่ และนี่นะครับก็จะเป็นสองสองหนังที่เฟรมเขียนรีวิว อันนี้เป็นหนังที่พี่ยงกำกับ
ใช่วัยรุ่นพันล้านครับผม
ใช่
Top Secret
แล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดตายหนัง Netflix เป็นหนังของต่างประเทศนะครับเฟรมชอบ
Two thousand years later.
ก็ตอนนี้นะครับ โอ้โหนะ คือตอนนี้นะครับเฟรมถึงวันที่ได้ประกาศผลเอกแล้วนะไอ้ไอ้ แล้วก็ตอนนี้นะครับกำติดป้าติดป้า ว้าติดเหรอ
เอกอะไรเอกอะไรเอกอะไร
ทัศนศิลป์ บอย ครับผมก็ตอนนี้นะครับเฟรมกำลังจะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ปะอยู่ในอยู่ในคลิปได้ปะอนุญาตให้หน้าอยู่ในคลิปไหม
ได้
อ่าโอเค
ฟ้องนะ
ฟ้องฟ้องฟ้องโอเคจบ ดูเลยแล้วกัน เฮ้ย
ยังไม่ดูเลย
โอ้ยดูให้หน่อยได้ปะ
ฟรีมาฟรีมา
ฟิล์มเฮ้ย ติดเหรอ วู้อันนี้คือติดใช่ไหม
ติดเนี่ยนักเรียนติดเข้าเอกเนี่ย
ไหน เย้ติดแล้ว การ์ดครับผมก็ขอจบ vlog ของเฟรมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ อ่า อาจจะยังไม่ได้บอกทุกคนว่า คลิปเนี้ยใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนาน ตั้งแต่ที่เฟรมเตรียมทำพอร์ต ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบ้าน เจ็ดแปดเก้า จนตอนนี้นะครับ รายการจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฟรมสอบติดเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าคลิปนี้นะครับ ใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนานนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจเฟรมมาตลอดนะครับ รวมถึงแบบพวก พี่ๆด้วย อย่างเช่นพี่ฮาร์ดตอนที่ ไปถ่ายนั่นแหละ แล้วก็แบบ จริงๆในพอร์ตนะครับ ก็จะมีรูปทั้งรูปพี่ฮาร์ดรูปพี่จังแล้วก็รูปพี่ออโต้อยู่ด้วย ก็ขอบคุณมากนะครับ ไปละ บ๊ายบาย